สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ลินก็อยู่ที่กาแฟกับต้นไม้นะคะ มันเป็นคาเฟ่ที่อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นครนายกนะคะนี่
อยู่เฉยๆเรา
มันที่นี่นะคะ เป็นจุดเช็คอินนะคะ แบบว่าใครมาถึงก็จะต้องเขียนว่าเรามาถึงแล้วนี่
แปลกๆว่ะ แป้งแล้วเนาะ
มีคนเขียนเพียบเลย
เป็นมือกับมือ
เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะคะ งั้นขอเขียนกันนะคะ เขียนเสร็จแล้วเราจะให้ดู เขียนเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ เขียนว่า my friend and family มาเยือนแล้ว ต่อไปเราก็จะมาติดกันนะคะ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะ นี่ มี my friend มาเยือนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจิบของติดน้ำเครื่องดื่มกันนะคะ เครื่องดื่มก็มาแล้วนะคะนี่ กินกันเดี๋ยวนั่งกับคุณก่อนนะ อันนี้เป็น ชานมร้อน อุ้ยน่ากินด้วย มีแบบมีของแบบนะ
คุยกันทั้งออฟฟิศเลย
อืม อร่อยมากมากินกันนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังจะไปที่ต่อไปแล้วค่ะ ก็ดูต่อใน อี พี ต่อไปนะคะว่าเราจะไปไหนบ๊ายบาย